เนื่องด้วยเวลานี้ก็เป็นเวลาที่จะใกล้เที่ยงคืนแล้ว ซึ่งปกติจะเป็นเวลาที่ ยังหัวค่ำอยู่ เป็นคนที่นอนดึกคนหนึ่ง แต่อยากที่จะปรับเวลาการนอน ก็เลยลองถามไพ่ว่า เราควรที่จะนอนได้หรือยัง ทีนี้คำถามเนี้ย มันมี keyword คือคำว่านอนถูกไหมไพ่ oracle จะมีดีตรงที่อย่างหนึ่งว่า ในรูปเนี่ย จะมีสิ่งนั้นออกมา โดยเฉพาะไพ่ของอาจารย์สมบูรณ์ ทั้งทั้งทั้งสามชุดไม่ว่าจะเป็นจุดเทียน แสงสุขหรือทำดีสมหวัง สามชุดนี้เนี่ย เวลาพูดถึง keyword อะไรนะในไพ่จะมี keyword นั้นออกมา ในไพ่นี้ถามว่านอนหรือยังไพ่ใบแรกก็สังเกตให้ดี ถ้าเรามอง ด้วยความรู้สึกผิวเผินอะเราจะมองเราจะจำ keyword ออกมาว่าเป็นการเกิดบนรถแท็กซี่ใช่ไหม แต่ ถ้าเรามองสังเกตไพ่ให้ดีเห็นไหมว่าผู้หญิงนอนอยู่ นี่คือ keyword ไพ่ออกมา นั่นหมายถึงว่า ควรนอนได้แล้ว ส่วนไพ่ใบที่สองจะเห็นว่า มีเป็นแสงแสงยามเช้า มีดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันจะหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ มีนกโบยบินอยู่สองตัวนั่นแสดงว่าเวลานี้เป็นเวลาเช้าแน่นอน ใบที่สามเป็นใบเขียน ขีดเขียน เอกสารต่างๆ ก็เป็นเวลาเช้าเหมือนกัน มีดวงอาทิตย์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นคำตอบของไพ่ใบนี้ก็คือ ควรนอนได้แล้ว แล้วตอนเช้าก็ตื่นมาทำงานต่อ